นี่ค่ะ วันนี้เราพามาทัวร์ มหาวิทยาลัยแม่โจ้เชียงใหม่นะคะ มาดูบรรยากาศข้างในมหาลัยค่ะ ย้อนรอย สิบเก้า เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ของของคนขับอาสาพามาดูว่า สมัยนั้น <laughs> สิบเก้า เกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วกับตอนนี้มันยังเหมือนกันไหม พามาพาเด็กๆมาดูมหาลัยที่พ่อเรียนค่ะ
หลงแล้วประเด็นนะ
หลงแล้วค่ะ หาทางออกไม่เจอค่ะ ขี่ไปขี่มา
มันถึงตรงไหนวะ
ขี่รถรอบมหาลัยนะคะ โอ้ยระวังตกถนนเด้อ
ก็มีห้องออกกำลังกายด้วย
อันนี้จะเป็นแบบว่า
อ๋อตึกประมงเนี่ย
พารอบ รอบรอบ ขี่รถรอบๆดู ในรั้วมหาลัยนะคะ กว้างมากเหมือนกันค่ะ
ประมงทรัพยากรทางน้ำ
อันนี้ก็คือ
วนประมง
เรา
เรียนนี่แหละแต่ว่ามันเป็นแบบนี้
เนี่ย เขาเรียนประมงแต่ก่อนเขาจะเรียนแถวนี้แหละเขาบอกว่าแต่ว่าหน้าตามันไม่เป็นแบบนี้นะคะ
เฮ้ยเข้าไปในวะ
นี่
อ๋อ
ศูนย์ประมง
อ๋อนี่คณะเออ
และทรัพยากรทางน้ำนี่เขาแต่ก่อนเขาเรียนตรงนี้ค่ะ
เออนี่แหละอ๋อจากนี้ละ
แต่เขาจำไม่ได้นะคะ จนเขาเห็นป้ายค่ะ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มีศูนย์วิจัยมีอะไรนะเขาเรียกว่าเรียนแบบปฏิบัติจริงเนาะ
เออ เอาใหม่ก่อน วนอีกรอบก่อน
อ่ะวนอีกรอบก่อนนะคะ
เอออันนี้เหมือนเดิมเหรอ
นี่มาดูข้างในคณะค่ะ คนถ่ายก็จะวินไปด้วยกัน นี่แต่ก่อน คนขับเคยเรียนที่นี่ค่ะ คนขับรถพามาเคยเรียนที่นี่ อ๋อ เขาจะมีบ่อๆแบบ
เป็นวิจัยและทดลองส่วนใหญ่
เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์น้ำ นี่สถานีทดลองนะคะ อืม เนี่ยค่ะ อยู่กันเป็นแบบนี้เลย อาคารปฏิบัติการ แต่ละตึกนี้ก็จะกว้างมากเลยนะ นี่คือมาย้อนรอยนะคะ
แต่ก่อนมันเป็นบ่อแล้วเนี่ย
ที่ก่อนที่เคยเรียน
มันไม่มีต้นไม้แบบนี้
<laughs> ก็จะมีแต่บอกว่าแต่ก่อนแต่ก่อนตอนนี้มันปัจจุบันแล้วค่ะ
เนี่ยตึกเรียนคณะนี้แหละ
อืมวิชาการประมง
เทคโนโลยีการประมง
คณะเทคโนโลยีการประมงและทรัพยากรทางน้ำค่ะ ย้อนรอย สิบเก้า เกือบ ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
โอ้บ้านพักอาจารย์เอาออกหมดเลยแถวนี้นะ
แม่จะไปหาดูดาวยัง
อ๋อ จะไปอยู่ค่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะ
ชมรม อ๋อตัวนี้ก็ไม่มีแล้ว
อ๋อนี่ชมรมประมง ชมรมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำแม่โจ้
ตัวนี้ก็ไม่มีแล้ว
งานหนักไม่เคยฆ่าคน สโลแกนของ มหาลัย ใช่ไหมคะ
ตึกฟู้ด
อืม ดูค่ะ ในมหาลัยก็จะปลูก ข้าวโพด นี่คือน่าจะเป็น
เด็กน้อยคณะพืชศาสตร์
คณะพืชศาสตร์ค่ะ นี่ โอ้โห
ทดลองงานทดลองใช่ไหมครับ
โอ้ นี่กำลังพรวนดินใส่ปุ๋ยกันเลยค่ะ
ปฏิบัติจริงแล้วเนี่ย
นักศึกษาปฏิบัติจริงค่ะ มาดูชีวิตเด็กๆในมรั้วมหาลัยค่ะ อืม ไม่ขี่ไปดูฝั่งโน้นบ้างอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราจะวนอยู่ในนี้สัก
ตรงไหนเออเลยมันจะออกแล้วเดี๋ยววน
ตรงที่พืชไง นี่
รถมีรถมาไหม
มีนี้ด้วยค่ะ มีสาขาไม้ผล
มาอยู่ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวจะกลับรถกัน
มีหม่อน โอ้โห ดูหม่อนเขาดกมาก
กลับรถกัน
นี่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 หม่อน
แม่มังคุดเขียนรูปมังคุด
อือหือ สาขา
ไม่พ้นไหม
ไม้ผลก็จะมีไม้ผลชนิดต่างๆข้างในนะคะฝรั่ง
ฝรั่งอืม
มะปราง มะยงชิด ชมพู่ แต่ว่ารอบนอกจะเป็นฝรั่งค่ะ
ใหญ่มากเลยอ่ะ
นี่ตรงนี้จะเป็นสาขาพืชไร่ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูเด็กๆ เรามาดูเด็กๆเขาทำอะไรกัน
พืชไร่ยังไงเรียนนะนี่มาเรียนนะเนี่ยมันรดพืช่รดผัก
นี เด็กๆเรียนนะคะนี่ รถผักปฏิบัติงานจริง
ด้วย
นี่ว่าจี้
เขาปลูกข้าวโพด
ปิดเดี๋ยวนี้
โอ้มีถั่วลิสง
แล้วใครได้เยอะ
นี่ แปลงสาธิตนู่นทฤษฎีใหม่อ่ะพ่อตรงนู้นน่ะ
เด็กที่นี่เขาย้อมผมได้เลยเหรอ แม่เขาย้อมผมได้ด้วยเหรอ
เอาได้ค่ะ
ได้
เรียนมหาลัย
ได้ได้ได้
โอ้ดู เราไปดูตรงที่เขาทำไอ้นั่นน่ะ สาธิตน่ะ เขาให้เข้าไปไหมคะ
ไม่อยาก
เราจะไปดูพืชไร่ค่ะ เพราะว่าเผื่อเราจะมี นี่ค่ะ อ๋อ เมื่อกี้มีงานเกษตรแม่โจ้ใช่ไหมคะ อะไรกันบ้าง โอ้ มีดอกไม้ด้วยนะคะ ดอกเหมือนที่บ้านลุงข้าวปลูกเลยนี่น่ะ เขาเรียกว่าดอกอะไรคะ ภาพเดิมไม่ออก มันจะออกได้ยังไงคะ มันผ่านมาตั้งสิบเก้าถึงเกือบยี่สิบปีแล้วอะ เรียนจบตั้งแต่ปีสี่ เริ่มเรียนปีสี่หก
แล้ว
โอ้ นี่ทุ่งนา
ทดลองครับ
ทดลองข้าว เราได้พันธุ์ข้าวมาด้วยนะคะเนี่ย
แม่อยาก แม่อยากได้หอดูดาวนะ
อ่ะ ไปไปไป นี่ถนนรอบมหาลัย
คุณมหาลัยใหญ่
ถนนรอบมหาลัยใหญ่มาก ลูกชายบอก พี่จีบอก มหาลัยใหญ่มาก
แม่อยากไปแล้วอยากไปหอดูดาวแล้ว
ตรงนี้จะนี่แหละ อะไรนะ สถานีทดลองพืชไร่เขาน่ะ มีควายด้วยนะจี
นี่ควายในมหาลัย
โอ้โห อันนี้เขาสร้างอะไรเอ่ย
ไหนควาย
อืม
เฮ้ย
น่าจะปลูกพืชอะไรนั่นเห็นไหมตรงข้างล่าง
ตัวอะไรอะเป็ดหรือไก่อะแม่มันเจอไก่ด้วย
ทดลองอ่ะ
อือหือ นี่กำลังสร้างใหม่ค่ะ สร้างอะไรไม่รู้แหละ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรคะ
ไม่รู้ น่าจะเป็น
จำได้มีคนขุด
นี่ค่ะ
อืม
ในมหาลัยปลูกข้าวโพดนะคะ
ทดลองทั้งหมดงานทดลอง
ทดลอง ทดลองพืช แต่ละชนิดพันธุ์ ข้าวโพดหรือเปล่า
อืม ผสมเกสร
นี่ โดยรวมนะคะ มหาลัย ตอนนี้เรามาตอนที่เด็กๆกำลังเรียนอยู่ เขาก็จะอยู่ในห้องเนาะ เราก็ ขี่รถลม
อยากไปหาดูดาวแล้ว
รอบๆเพื่อที่จะได้ดูบรรยากาศ
ตึกล้าง
พาลูกมาดู
อยากไป
บรรยากาศมหาลัยที่พ่อเคยเรียน
หา ดู ดาว
ต้นอะไรคะอันนี้
แล้ว
อะไรแล้วก็
ห้ามเลี้ยวขวาอืมมันขับไม่ออกเลย อ๋อ
ห้ามเลี้ยวขวา
บอกเราเหรอบอกเขา
อ่า
อ๋อบอกเขานู่น
แม่อยากเล่นตัว
บอกใคร
แต่เรา บอก
เออไม่ใช่ไม่ใช่
เรานี่แหละ
ไม่ไม่บอกคันนั้น ห้ามห้ามเลี้ยวออกไปไง เรามันเลี้ยวไม่ได้มันติดให้เขาออกไปก่อน
นี่ เด็กๆ เยอะแยะเลย
มันออกมันติดประตูเนี่ย
ห้ามเลี้ยวขวาคือห้ามไปทางนั้น
เด็กน้อยคือห้ามเลี้ยวย้อนไปทางนู้น
อ๋อ นี่ค่ะ
แม่ครับ
มหาลัย
มันมีรถออกมาไหม
แม่
นี่แหละ โดยรวมเราก็จะ ประมาณนี้
มีรถออกมาไหม
จะได้ไปหาดูดาวเลยจ้ะว้าว
พ่อจะไปไหนอ่ะ
เข้าไปเข้าไปออกทางเดิม
อืม นี่ค่ะ เด็กๆก็เยอะแยะเลย
ไม่เป็นไรเลย
เปลี่ยนค่าพอดีหรือเปล่า ตอนนี้สิบโมงพอดีเลย อู้ นี่ ตรงนี้คือ น่า โอ้โห น้ำเต้าพี่มนต์ ลูกใหญ่ยันย้อยตรงเตงเลย ตรงนี้ละมั้งพื้นที่ที่เขาจัดงานเกษตรอะ
เออ ใช่เขาก็จะปลูกใหม่ตลอดอืม
พวงคามหรือเปล่าข้างในนู้นค่ะ
ใช่
นี่เราพามาดู สาขาพืชผักค่ะ
อืม เที่ยวสา
ทัวร์มหาลัยแม่โจ้นะคะ
ทำไมมหาลัยแม่โจ้ใหญ่กว่า ใหญ่มากเหมือนเมืองเลย
<laughs> ในมหาลัยใช่ไหมลูกใหญ่นะ
อืม
ทุกๆมหาลัยก็จะใหญ่ป่ะ
อุ้ย นี่ไงไดโนเสาร์
เออ นี่แหละ นี่แหละที่แม่บอกอ่ะ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
อาคารจุฬาภรณ์แต่ก่อนตรงนี้ไม่มี
ศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติ ลูกชายบอกว่า ใหญ่เหมือนเมืองเลยค่ะ นี่แหละ บรรยากาศข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ นี่คือย้อน ย้อนรอย ตามหาอดีต <laughs> กลับมาดูด้วยความคิดถึง
เอา เพราะว่าต้องมาทาง
โอ้โห เด็กๆก็ จะประมาณนี้
แม่คะจะได้ไปหาดูดาว
เริ่มจำได้หรือยังคะ
อืม
หรือยัง
ใช่
ไปแล้วค่ะกำลัง
ทางเข้า
กำลัง นี่คือทางเข้าประตูใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็ได้แม่เขารู้อยู่แล้ว
จะไปเจริญอยู่ข้างในนะข้างนอกตรงนี้จะไม่
อันนี้ โรงอาหารมันมันจะเน้นต้นไม้ใช่ไหมมันต้นไม้เยอะ
โรงอาหาร ต้นไม้เยอะ ร่มรื่น ร่มรื่น ไม่ร้อน
โรงอาหารห้องพัก หอพักปีหนึ่งเด็กปีหนึ่ง
หอพักอ๋อ นี่หอพักหอในจะอยู่ตรงนี
เออหอในอันนี้โรงอาหารตรงนี้
้ นี่หอในจะอยู่ข้างในตรงนี้ค่ะ เด็กๆมาใหม่ปีหนึ่งจะได้พักกันอยู่ตรงนี้ ใกล้ประตูทางเข้าทางออกนะ อันที่จริงเนาะ นี่แหละค่ะ
ทางออกประตูหนึ่ง
มหา มหาวิทยาลัยแม่โจ้
จะไปถ่ายป้ายตรงนี้
เชียงใหม่นะคะ เราพามาทั่ว นี่ก็ถึงประตูทางออกแล้วค่ะ โอ้โห
ไปรอดูดาว
โอ้ คนหนึ่งก็อยากไปดูแต่หอดูดาวนะคะ
แต่พอไปแล้วก็ไม่อยากด
ป้ายต่อไป
ู
นี่
โอ้จะถึงแล้ว เพราะว่าต้องไปดูหนังสิบเอ็ดโมง
มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ
สถานกำลังผ่าน
จะเป็นอันนี้เป็นถนนใหญ่นะคะ ขับผ่านหน้ามหาลัย นี่ค่ะ
โอ้ไฟแดง
ไม่ได้ป้ายเลย พอขับซะเร็วซิ่งเลย แต่ว่าติดไฟแดงเหมือนเดิมค่ะ
รถตุ๊ดรถบัส
นี่นะคะ พามาดูมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ก็จะ นี่แหละ กำลังจะสิ้นสุด อ่า อะไรนะคะ ถนนที่ที่ผ่านหน้ามหาลัยไปนะคะ นี่ อุ้ย อันนี้เขียนเป็นภาษาอะไรคะ นี่
ภาษาญี่ปุ่น
ภาษาเหนือเหรอ ภาษาเขาเรียกภาษาอะไรพ่อ
ไม่รู้
อ้าว มาเรียนได้ยังไงไม่รู้
จำ ภาษาเมือง
จำไม่ได้เลย
ภาษาอะไรนะ ภาษาเมือง
ภาษา
นี่นะคะ โอเค ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ย้อนรอยย้อนวัย
มีทีวียักษ์ด้วย
ดู มหาวิทยาลัยแม่โจ้ค่ะ เชียงใหม่ค่ะ
ทีวียักษ์ไม่มีอะไรให้ดูเลย